ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตาป้อมเด็กดงใจดีครับผม วันนี้ผมมี Long Run ครับ ซ่อมจากเมื่อวานวันอาทิตย์ไม่ได้วิ่ง เช้าวันจันทร์วันนี้เลย มา long run ซะหน่อยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนสาธารณธารา อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับ ตอนนี้ประมาณสัก ตี 5:30 ครับ มีคนออกมาวิ่ง 2-3 คน อากาศดีมากครับวันนี้ น่าจะประมาณสัก 26-27 ครับ เช้าๆ ไม่มีฝน มีเมฆลอย มองเห็นดาวด้วย กะจะลองรันสัก 20 ครับ ตั้งเป้าไว้ 20 เดี๋ยวลองดูว่าจะไปถึง 25 ได้ไหม ประมาณเพส 4 ปลายๆครับ หยุดวิ่งมา 3 วัน เดี๋ยวลองดูว่า จะวิ่ง ได้ดีแค่ไหน เดี๋ยวเจอกันครับ ครับผม จบเรียบร้อย 22 กิโลเมตรครับ เป้าอยู่ที่ 20 ถึง 25 กิโลเมตร ลึกๆก็อยากได้ 25 ครับ แต่รู้สึกว่าวันนี้ร่างกายมันไม่ไหว มันจะถอดตั้งแต่ 15 16 แต่ว่าฝืนๆเอาให้ได้สัก 20 ครับ ตรง 20 ก็ จริงๆก็น่าจะ เหนื่อยใช้ได้เลย แต่ว่า ก็ฝืนไปหน่อยนึง อยากได้สัก 25 แต่พอไปถึง 22 แล้วมันล้าจริงๆครับ เหมือนก้าวขาไม่ออก แต่ว่ายังกดได้ที่เพจประมาณ 4 กลางๆนะครับ แต่ความรู้สึกมันเหนื่อยมาก เพราะว่าหัวใจมันน่าจะโซน 4 โซน 4 กลางๆแล้วครับ ซึ่ง มันไม่ใช่วิสัยของลองรันละ มันเข้าโซน 4 มาประมาณสัก 10 นาที 15 นาทีก็เลย ยกก่อน สรุปได้อยู่ที่ 22 กิโลเมตร ถือว่า ตามเป้าหมาย ถ้าได้ 25 ก็ดี แต่ 22 ก็โอเค เพื่อเป็นฐานในการ เข้าโปรแกรมสำหรับสัปดาห์นี้ต่อครับ เดี๋ยวยืดเหยียดนิดนึง แล้วก็ไปดูรายละเอียดด้านในกันครับ ครับผมมาดูรายละเอียดด้านในกันหน่อยครับ วันนี้วิ่งไป 22 กิโลเมตรครับ ใช้เวลาไป 1 ชั่วโมง 43 นาที เพชรเฉลี่ยก็อยู่ที่ 441 ครับ วันนี้เปิดที่ 457 ครับ แล้วก็จบที่เพชร 418 โลสุดท้ายก็จะเร่งหลังๆขึ้นมานิดนึงครับวันนี้ ในส่วนของโซนหัวใจวันนี้ 157 ครับ เฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ประมาณสัก 150 กลางๆครับ เพราะว่าตั้งใจจะคุมโซน 3 ส่วนรอบขาในวันนี้ 189 ครับ ตามเป้าหมายก็คือตั้งใจจะ 189 190 ครับ ก้าวสั้นๆ แล้วก็คุมรอบขาให้ได้ 189 190 ครับ ในโซนของหัวใจวันนี้ทะลุเพดานไปนิดนึง ตั้งใจจะเป็นคุมโซน 3 แล้วก็ 2-3 โลท้ายอยากให้เป็นโซน 4 ครับ แต่ว่าวันนี้โซน 4 มาไวหน่อยครับ ในส่วนของรายละเอียดโลแรก ตั้งใจคุม 500 ก็ตามเป้าครับ 457 ก็ไล่ลงมาเรื่อยๆ จนโลสุดท้ายจบที่ 418 ครับผม ก็จบเรียบร้อยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม ท่านใดมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมมาแลกเปลี่ยนกันครับ ขอบคุณครับผม